สายพันธุ์ BP 350 แล้วครับสรรพคุณเป็นยังไงบ้าง ตอบคำถามของคุณพี่ณัฐพลทองเอียงนะครับนะครับยางพาราสายพันธุ์ BP 350 นะครับ ลักษณะทางกายภาพของยางพาราสายพันธุ์ BP 350 ครับ เป็นยางพาราสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันในประเทศมาเลเซียร้อยละ 90% เลยทีเดียวนะครับ นิยมปลูกมากเลยนะครับ คือลักษณะการทางกายภาพของมันก็คือครับหนึ่งมันโตเร็วครับ มันโตเร็ว5 ปีเนี่ยสามารถเปิดกลีบได้แล้วนะครับ และอย่างที่สองครับ เปลือกยางของพันธุ์นี้นะครับ จะเป็นเปลือกที่บางนะครับ แล้วก็เป็นเปลือกที่เรียบนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเล็กน้อยนะครับลำต้นตรงนะครับ กิ่งทรงพุ่มนะครับ จะเป็นทรงพุ่มหนานะครับ จะเป็นทรงพุ่มทึบนะครับ ใบนะครับจะเป็นสีเขียวเข้ม อ่อนแอต่อโรคเชื้อราออยเดียมครับ ก็คืออ่อนแอต่อโรคใบจุดใบด่างนะสามารถต้านทานโรคเชื้อราไฟทอปเทอร่าที่มากับน้ำฝนได้ดีนะครับ เส้นดำนะครับ รากเน่านะครับ สามารถต้านทานโรคพวกนี้ได้ดีนะครับ ผลผลิตอยู่ที่ 450 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเลยทีเดียวนะครับ รากเยอะหากินเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยางพาราสายพันธุ์ BP 350 ครับ นิยมปลูกกันมากนะครับใน ประเทศมาเลเซีย อีกอย่างหนึ่งครับ สามารถต้านทานแล้งได้ดีกว่าสายพันธุ์ RM 600 นะครับ นี่คือลักษณะของต้นยางพาราสายพันธุ์ BP 350 ครับ